สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปคุณมีเซ้นส์นะคะ ซึ่งใน อี พี นี้เนาะ อี พี ที่ สามสิบห้า เนี่ยบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของความรักแหละ เพราะว่าตัวเลขมันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลขห้ามันไป เอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตรักด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะใครที่เข้ามาในคลิปนี้แล้วโบเชื่อว่าคุณอาจจะถูกดึงดูดจากเอ่อหัวข้อคลิปก็ดี หรือว่าเลข อี พี คลิปก็ดี หรือว่าเลขใดๆเนาะหรือว่าผ่านมาแล้วรู้สึกอยากจะเปิด มาฟัง อ่า ก็ ก็ ก็อยู่ที่บุญสัมพันธ์แล้วกันเนาะ ทีนี้ใครที่เข้ามาแล้วโบต้องบอกก่อนว่าโบจะเปิดไพ่แค่แปดใบนะคะ ซึ่งเราก็จะอ่านหน้าตามหน้าไพ่เนาะ เรื่องราวตามหน้าไพ่ ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นเรื่องราวของความรัก การงาน การเงิน หรือว่าโชคลาภ หรือว่าเรื่องอื่นๆ แทรกซอดเข้า เอ่อ แทรกเข้ามาหรือเปล่า แทรกซอด ภาษาอะไรเนี่ย สอดแทรกเข้ามาหรือเปล่านะ คลิปเราก็จะเรียวๆแบบนี้แหละนะ <laughs> อ่ะว่ากันไปใครที่เข้ามาแล้วเบื้องต้นเช็คก่อนว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่าโดยการดูราศีนะคะ วันที่เกิดแล้วก็ energy ส่วนตัวเนาะว่ามันใช่ energy ของคุณหรือเปล่า ถ้ามันใช่มันก็จะเป็นเรื่องราวของคุณตั้งแต่ทีแรกโอเคนะคะไม่อินไม่นอยไม่ดราม่าโปรดโฟกัสที่วิจารณญาณส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็พลังงานที่ดีๆนะ ถ้ามันเป็นพลังงานที่ดีๆก็ให้น้อมรับกันไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปโอเคนะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่แบบรวมๆอะค่ะ เป็นดวงภาพรวมซึ่งอาจจะมีผลในระยะเวลาก่อนและหลังที่คุณมารับชมนี้คลิปนี้เจ็ดวันหรือหลังจากนี้ไปเจ็ดวันสิบห้าวันก็ได้นะคะ ซึ่งอะไรก็ตามที่มันอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเรื่องคุณ คุณจะสัมผัสได้เองว่าเป็นเรื่องคุณตั้งแต่ทีแรก โอเคนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็แค่ไม่ใช่ ไม่ต้อง เอ่อ อย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงภาพรวมเนาะ เปิดไพ่แค่แปดใบเอง ซึ่งมันเป็นการอ่านหน้าไพ่ซึ่ง อ่า มันไม่ได้เยอะเนาะ มันแค่ไม่กี่นาทีเอง สิบกว่านาทีแล้วก็พยายามดึงดูดไปแต่สิ่งที่ดีๆ ย้ำว่าดึงดูดไปแต่สิ่งที่ดีๆ และไม่คอมเมนต์อะไรที่เป็นเชิงลบ โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไพ่เปิดแปดใบในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวอะไรนะ โบไม่สามารถรู้ได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะถูกดึงดูดมาจากหัวข้อคลิป แต่ว่าเนี่ยขณะที่โบทำคลิปอยู่เนี่ยโบก็ไม่รู้นะว่าไพ่มันจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ สามดาบขึ้นเลยนะ สามดาบเนี่ยมันอาจจะหมายความเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะคนเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักมา หรือไปเจอเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักสามเศร้า นะคะ หรือไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มันต้องจำยอมเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของตนเองนะ อืม ดูเหมือนกับว่าคุณ ไพ่สามดาบตามด้วยไพ่สิบถ้วย แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย ไพ่เพจเหรียญ โอ้ my god กำลังจะพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องราวความรักที่อุดมสมบูรณ์ แต่มันก็อาจจะหักมุมก็ได้ใช่ไหมล่ะเนาะ เอาละนะ เราเปิดไพ่ทั้งหมดแปดใบนะคะ Two of Cups โบว่ามีหักมุมว่ะ สามไม้เท้าค่ะ เก้าเหรียญค่ะ คุณ โบเข้าใจความรู้สึกแบบ โบเห็นหน้าไพ่แล้วแว็บแรกโบโบนึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะ <laughs> นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะ เออ นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะ เห็นหน้าไพ่แล้วนึกถึงเพลง ห่างกันสักพักของหวายอ่ะคามิกาเซ่อ่ะ <laughs> ห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก เพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า นะ ประมาณนี้ โอ้ยตายแล้วไพ่ กำลังจะบอกเลยว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆ แต่โบมองว่าเป็นเรื่องดีแหละ อืม พอไพ่มันขึ้นสิบถ้วยเนาะ แล้วมันก็มีสองถ้วย แล้วก็มีสี่ไม้เท้าปิดท้าย คุณขาโบว่าคนที่เข้ามาในนี้เบื้องต้นอ่ะเช็คกันก่อนละกันว่าคุณเกิดราศีดังกล่าวนี้หรือเปล่านะคะหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิกค่ะ นะ และ เมษสิงห์ธนู อาจจะเกิดในราศีกันและมิถุนด้วยนะคะ กันมิถุน ด้วยเช่นเดียวกัน มันดูเยอะนะ แต่โบว่ามันไม่เยอะนะโบว่ามันไม่เยอะนะ มันไม่ใช่แค่คุณไง มันอาจจะเป็นตัวเขาด้วย ตัวคุณด้วยนะคะ ตัวเขาด้วย ตัวคุณด้วย อาจจะเกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนู มิถุนและกัน โอเคนะ ทีเนี้ยโบเห็นพลังงานของคนที่ โอ้โห คุณดูนะ คุณดูพิกัดไพ่เก้าถ้วยกับเก้าเหรียญนะ เก้าถ้วยกับเก้าเหรียญ โอ้โห <laughs> อะถ้าคุณเป็นแบบ ผู้ที่เกิดวันที่ดังกล่าวเนี้ย ชัดเจนเลยว่ามันเป็นเรื่องของคุณ เพราะไพ่มันเป็น double double สามสามสามดาบสามไม้เท้าเนี้ยเก้าเหรียญเก้าถ้วยเงี้ย เออ อืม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 คุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปถามหาคนคนนั้นน่ะ ขออนุญาต confirm ว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ เป็นคนที่จะต้องเป็นคู่กัน แต่ว่าจะเป็นช่วงระยะสั้นหรือระยะยาวเดี๋ยวเรามาฟังกันอีกทีนึง คุณอาจจะเกิดในวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ คุณและเขานะคะ คุณและเขาอาจจะเกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะ วันที่ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะ เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า แล้วก็ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ หรือตัวเลขในชีวิตอะค่ะ ในพิกัดอื่นติดเลขสาม เลขสอง เลขเก้า เยอะๆ เลขสาม เลขสอง เลขเก้า เยอะๆนะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นะ ทีเนี้ย สิ่งที่หน้าไพ่มันบอกได้อย่างชัดเจนเลยคือ กรณีที่หนึ่ง คุณเพิ่งเสียความรู้สึกหรือเจ็บปวดกับคนคนนี้มา คุณเพิ่งรู้ความจริงบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขามานะคะ คุณทั้งคู่ อันนี้บอกได้เลยนะ เขาคิดคุณคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นแบบคุณแหละ คุณรู้สึกรักเขา รู้สึกดีกับเขา เขาก็รู้สึกรักและรู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ อืม แล้วที่สำคัญเลยนะ อ่ะ confirm อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ไม่คุณก็เขาอะเคยผ่านการแต่งงานมาก่อน ไม่คุณก็เขาอะค่ะ เคยผ่านการมีคู่ครอง มีครอบครัวมาก่อน หรือเคยคบกับใครแบบยาวๆมาก่อน เคยมีแฟนแล้วคบกันยาวมาก นานมาก หรือมีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน เผลอๆทั้งคุณทั้งเขาเลย และในเคสเนี้ยที่คุณมาฟัง โบเชื่อว่าหลายคนนะคะ ทั้งคุณก็มีคนของคุณอยู่แล้ว ทั้งฝั่งเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วด้วย ใช่หรือไม่ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ โบแอบเห็นเรื่องราวความรักของคนสองคนที่มาในช่วงจังหวะและเวลาที่มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมสักเท่าไหร่นัก แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้โบมองว่าต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกัน คุณและเขานิสัยเหมือนกันตรงที่ว่า ไม่ค่อยบอกความรู้สึก ไม่ค่อยพูดความรู้สึกนะคะ แต่จะใช้เซนส์ในการสื่อสารกันเอง เออ ไม่พูดไม่บอกแต่จะใช้เซนส์ในการสื่อสาร คือถ้าวันหนึ่งอ่ะ คุณคุยกันอ่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่คุยกันน้อยมาก ตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ ตั้งแต่ต้นที่รู้จักกันน่ะ นะ คุณอาจจะคุยกันวันละครั้งก็รู้เรื่องแล้วว่าเขาทำอะไร เออ ไม่ใช่คนที่คุยกันตลอดเวลา คือรู้ว่าคนคนนี้อยู่ในชีวิต แล้วโบมองว่าสถานะและความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะเหมือนมันนานมากแล้วอะค่ะ รู้จักกันมานานมากแล้ว หรือบางคนแบบอาจจะเป็นแบบคนที่เห็นชีวิตของกันและกันอยู่แล้วก็ได้ บางคนน่ะอาจจะเออรู้ว่าต่างคนต่างก็มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญว่าโบมองว่ามีใครคนใดคนหนึ่งในเนี้ยเลิกกับคนของตัวเองก่อน หรือห่างหรือถอยออกมาจากคนของกับคนของตัวเอง ในลักษณะที่มันไม่มีความรักแล้วอะไม่คุณก็เขาอะถอยออกมาก่อน แล้วมีอีกคนนึงณตอนเนี้ยกำลังที่จะถอยออกมาจากคนของเขาเช่นเดียวกัน แต่ เท่าที่ดูนะคะ มันไม่มีอะไรผิดค่ะ คุณไม่ได้ทำความผิดอะไรใดๆ คุณเลือกที่จะ เลือกความถูกต้องค่ะ ตัวเขาเองก็เลือกความถูกต้องเช่นเดียวกัน เพราะอะไร เพราะคุณมีความรู้สึกว่า มันมันมันเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณอะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกจิตวิญญาณ แล้วมันเป็นเรื่องของเซนส์ส่วนตัวโดยเฉพาะเลยว่า เหมือนทั้งคุณและเขานะ รู้สึกได้ว่า เฮ้ย เหมือนเรามีความเหมือนกันว่ะ เหมือนเราแบบ เอ้ย เหมือนก็จะเลิกเลิกกับแฟนเหมือนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เหมือนมีปัญหากับแฟนเหมือนกันด้วย และก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตทั้งๆที่แบบตัวเองมีคู่ของตัวเอง แต่ ทำไมเหมือนโสดวะ เหมือนกันด้วยอ่ะ เออ เพราะอะไร เพราะไพ่ของคุณเนี่ยได้เก้าถ้วยใช่ไหม ของเขาก็ได้เก้าเหรียญ ซึ่งมันชัดเจนมาก ซึ่งแบบ คือมันเป็นคนที่มี คนในชีวิต แต่ สามารถใช้ชีวิตของตัวเองได้ดี และเหมือนกับคนที่ไม่มีแฟน ไม่มีคู่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่ไม่ได้แบบมีพันธนาการใดๆ คือมีอิสระในการใช้ชีวิต หาเงินเอง นะ ไม่ได้พึ่งพาใคร ไม่ได้อาศัยใคร คือมันมีความเหมือนกัน และที่เหมือนกันจริงๆ คือคุณทั้งคู่ มีคนของกันและกันแล้ว และกำลังจะเลิกกัน ต้องใช้คำว่าบางคนน่ะ คือเลิกกันไปแล้ว แต่ยังเหลือสถานะที่เรียกว่า มันต้องดูแลอะไรบางอย่างร่วมกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความรักแล้ว นะคะ มันอาจจะเป็นความผูกพันหรือเป็นพันธนาการบางอย่าง หรือเรียกง่ายๆก็คือบ่วงกรรมอะค่ะ นะ บ่วงกรรมทั้งของตัวคู่ของคุณแล้วก็คู่ของเขา นะคะ โบไม่ได้สนับสนุนเรื่องอะไรพวกนี้นะ อันนี้โบต้องบอกก่อน เพราะว่า ก็ไม่ได้สนับสนุนใครให้ใครทำความผิดอยู่แล้ว แล้วก็ที่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่คุณก็ไม่ได้ทำความผิดด้วย นะคะ คุณไม่ได้ทำความผิดอะไรด้วย เพราะต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่มันมีสะกิดใจมาแวบหนึ่งว่าการที่คุณคุยกันน่ะ คุณสัมผัสได้ถึงความเหมือน คนเรานะ ถ้ามันจะเป็นคู่กันนะ ต่อให้ผ่านใครมากี่คน ผ่านการแต่งงานมากี่ครั้ง อยู่ในชีวิตใครมากี่หน ถ้ามันเป็นคู่กันสุดท้ายมันก็ได้คู่กัน แต่มันจะเป็นคู่กันในระยะสั้นหรือระยะยาว อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไป เพราะดูเหมือนกับว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตได้ดีพอสมควร คุณอาจจะเป็นคู่กันในลักษณะของการที่ คุณ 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 ถ้าคุณเข้าใจความหมายของคำว่าฟางเส้นสุดท้ายอะ คุณจะตัดถ้าวันเนี้ย โบว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก เออตัดกับแฟนเก่าไม่ได้สักทีตัดกับคนของคุณไม่ได้สักทีเหมือนคนคนนี้แหละทำให้คุณอ่ะตัดได้ง่ายขึ้น เพราะมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วอ่ะมันเหลือแค่คนหยิบกรรไกรมา ยื่นให้คุณตัด คุณก็ตัดความสัมพันธ์กับคนของคุณได้แล้วอ่ะ ซึ่งโบมองว่าคุณอ่ะถอยจากสถานะของคนที่ คนคนของคุณเองที่คุณรู้สึกแบบมีความผูกพันด้วยอ่ะถอยมาเยอะมากแล้วถอยมานานแล้วหรือมันไม่มีแล้วความรักอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ความแบบ ผูกพันมีแต่ความเป็นแบบครอบครัวมีแต่การแบบ support มันเป็นความบริสุทธิ์และคราวเนี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ความรักเท่านั้นเองอืม แต่ถามว่าคุณอ่ะเปิดใจที่จะรับคนคนนี้เข้ามาไหมคนที่เขาก็ก็คุยกับคุณอยู่อ่ะคุณก็ไม่ได้เปิดใจนะ คุณยังไม่ได้เปิดใจนะแต่แค่คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะมีความรู้สึก เขามีความรู้สึกตรงกันกับคุณไหมเออมีความเอ๊ะในใจว่า เฮ้ยที่คุยกันทุกวันเนี่ยหรือที่ทักมาหากันทุกวันเนี่ยหรือที่ พยายามทำให้รู้ว่ายังอยู่ในชีวิตกันเนี่ยมันคืออะไร ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแบบไหนอ่ะเขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนะคะอันนี้บอกได้แค่นี้เนาะโบไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยมันจะพัฒนาไปทางด้านไหนแต่โบมองว่าคุณอ่ะมีความเป็นคู่กัน พอไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นน่ะมันยังไงมันก็ได้มีโอกาสมาเป็นคู่กัน โบเห็นสัญญาณของคนที่พยายามที่จะ move on ออกจากอดีตทั้งตัวคุณและตัวเขา แล้วก็ ถ้าวันนี้ คุณยังคงสถานะของความเป็นเพื่อนอยู่ โบมองว่ามันจะดีที่สุด เพราะมัน save ทั้งตัวคุณแล้วก็ save ทั้งตัวเขาแล้วก็ save เป็นการให้เกียรติ ทั้งคู่เขาแล้วก็คู่ของออกคนคนคู่ของเขาแล้วก็คนฝั่งเราด้วย อย่ารู้สึกผิด นะคะที่ ที่ที่ตัวเองแบบ คิด เออบางสิ่งบางอย่างกับกับคนคนนี้นะเพราะว่า โบโบคิดว่ามันมันถึงเวลามันถึงช่วงจังหวะจังหวะเวลาที่ ความรู้สึกของคุณนะคะ มันจะต้อง ปล่อยให้มันให้มันโฟลว์ได้แหละอืมไม่งั้นมันจะไม่ happy มันจะไม่มีความสุข แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะโบมองว่ามันดีแล้วมันดีแล้วและสักวันหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะ จะตามหาความรู้สึกของเขาโดยการเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแบบเป็นกิจลักษณะเอง อืม เพราะอะไรรู้ไหมโบเห็นไพ่สิบ สิบถ้วยเนาะ สิบถ้วยสองถ้วย สามไม้เท้า สี่ไม้เท้า ไพ่เก้าเหรียญมันเป็น energy ที่ดีมากๆเลย แล้วก็วันนี้ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่นะคะ โบขออนุญาตให้คำแนะนำในการสอดแทรกเรื่องเรื่องราวพวกนี้ไปให้ให้ฟังนิดนึง ถ้าใครมีปมกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้าหรือแฟนไปมีกิ๊กมีชู้นู่นนั่นนี่นะคะ คุณปิดคลิปไปเลยแล้วคุณออกไปไม่ต้องคอมเมนต์ โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่โบบอกเนี่ย อันนี้โบจะให้คำแนะนำนะคะ ให้คุณเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าสิ่งที่ถูกใจ ปล่อยให้เวลามันเดินของมันไปเอง ปล่อยให้ทุกอย่างในชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วคุณจะไม่มี ไม่มีมลทินอะไรติดตัว คุณจะไม่ผิด เพราะคนเราอ่ะ ต่อให้มันคู่กันแล้วอ่ะ มันไม่แคล้วกันหรอก ไม่ได้สนับสนุนให้ใครแบบไป มีความสัมพันธ์แบบแอบซ่อน แต่ ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง โอเคนะ โอเคนะ เพราะดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะไม่ได้โหยหากันในเรื่องของความต้องการเรื่องสิบแปดบวก แต่มันเป็นการโหยหากันในเชิงที่ ความรู้สึกอะมันมีเซนส์ว่ามันเป็นคู่กันอะมันเป็นการโหยหากันเกี่ยวกับเรื่องของเฮ้ยฉันอยากได้กำลังใจฉันอยากได้การเติมเต็มฉันอยากได้คู่ที่แบบเข้าใจฉันฉันอยากได้คนที่เข้าใจฉันในช่วงระยะเวลานี้นี่นี่ เหมือนเนี่ยแหละทั้งเขาและคุณอะเป็นให้กันได้ นะคะทั้งเขาและคุณอะเป็นให้กันได้ถามว่าคนเก่าของคุณอะ โอเคไหมก็โอเคก็อยู่ได้ นะคะก็โอเคเขาก็อยู่ได้เขาก็เข้าใจ เพราะเขาน่าจะเป็นเพื่อนกับคุณเออเขาเขาดูเหมือนแบบว่าเขาอาจจะมีผลผลใน ชีวิตคุณ ตอนนี้คือวุ่นวายมากเขาอาจจะมีผลในชีวิตคุณเชิง อ่าเขาเรียกว่าธุรกิจปะผลประโยชน์ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะต้องดูแลอะไรหลายๆอย่างร่วมกันคือมันมีความเป็นครอบครัวค่ะคนของคุณอะ แล้วตัวเขาเองอะก็เหมือนกันคนฝั่งเขาก็เป็นโมเมนต์นั้นเหมือนกันแต่แค่แบบว่าฝั่งเขาอะเขายังไม่ขาดดีเพราะว่าคนของเขาอะยังไม่ได้ทำความเข้าใจยังไม่ได้ตื่นรู้ยังไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักในลักษณะนี้ นะคะเหมือนเขาอะจะกำหนักกว่าคุณ <laughs> เหมือนฝั่งเขาอะจะกำหนักกว่าฝั่งคุณฝั่งคุณอะมันเป็นมันเป็นทั้งบุญทั้งกรรมที่อยู่ร่วมกันมันเป็นทั้งมันมี passion บางคนไม่ได้อยู่ร่วมกันหรอกแต่มันต้องมีการดิวมันมีการติดต่อกันเป็นในลักษณะเพื่อนอะคือเข้าใจกันอะโบว่าคุณกับคู่ของคุณที่ถอยกันออกมาเข้าใจกัน นะคะแล้วก็มีความสุขดี อืมแต่ฝั่งเขาอะดูเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้มีความสุขยังเป็นเรื่องเรื่อง toxic ในชีวิตอยู่ยัง ยังตัดกันไม่ได้หรือยังถอยไม่ได้เพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะถอย หรือมันอาจจะเป็น ความพัฒนาการร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงินหรือธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนะมองว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เรื่อง คำแนะนำในที่นี้สิ่งที่จะบอกกับทุกๆคนคือ ทำทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะคะไม่ต้องไปเร่งไปรีบมันคุณใช้ชีวิตของคุณให้มันดีที่สุด ทำให้มันดีที่สุดเออเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าคำว่าดีที่สุดในที่เนี้ย คนคนคนนี้นะเดี๋ยวเขาจะตื่นรู้เองเมื่อคุณได้ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดแล้วเขาจะตื่นรู้แล้วเขาจะรู้ว่าเขาต้องใช้ชีวิตแบบไหน แล้วเขาจะ ดึงตัวเอง ผลักตัวเองเข้ามาหาคุณเอง <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะเพราะดูเหมือนความความเป็นคู่มันสูงนะคะก็ ถ้าวันนี้คุณเจอสถานการณ์นี้อยู่ สิ่งแรกที่ที่คุณจะต้อง คิดเนาะ บุญ อธิษฐานเลยค่ะถ้ามันเป็นบุญสัมพันธ์ร่วมกันจริงๆถ้าคนคนนี้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันกับเราจริงๆ ขอให้เขา ผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาได้ง่ายๆ และให้มีบุญเสมอกันกับเรา เดี๋ยวมันจะผลักกันเข้ามาในลักษณะของบุญเอง อย่าไปโฟกัสเรื่องว่าฉันต้องเข้าไปในชีวิตเขาตอนนี้อยากฉันต้องอยากได้เขาเป็นพันธนาการเขาไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณยิ่งคิดอย่างนั้นคุณยิ่งไม่ได้เขาค่ะคนคนนี้อืมเนาะตามนี้นะคะก็อยากให้ทุกๆคนอยู่ใน เอ่อเรื่องราวความรักที่มันแฮปปี้นะ แต่อันเนี้ยมันออกเหมือนแบบมันดราม่าแต่ว่าเหมือนคุณน่าจะผ่านจุดนี้แล้วคุณน่าจะเข้าใจโลกแล้วอะเออนะคุณมีเซนส์วันนี้แอบแอบงงๆนิดนึงนะแต่โบว่าใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้จะเข้าใจมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนมันไม่ใช่เรื่องของคนสามคนแต่มันเป็นเรื่องของคนสี่คนห้าคนกันเลยทีเดียวนะอาจจะมีเรื่องครอบครัวเขาเข้ามาเกี่ยวด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะคะอ๋อคุณน่าจะ เอ่อ เร็วๆนี้นะโบมองว่าคุณน่าจะ น่าจะได้อะไรบางอย่างจากเขา เออเขาน่าจะติดต่อมาหาคุณ ในลักษณะของการชวนคุณไป ไปทานข้าวเออไปเดทเออไปเดทไปทานข้าวเร็วๆนี้นะสักประมาณ เอ่อสองสัปดาห์สองเดือนประมาณนี้นะคะนะยังไงก็ ลองดูนะคะถ้ามันตรงอะไรยังไงกับใครก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วก็อย่างที่โบบอกว่าถ้าใครแบบมีปมเรื่องความรักนะโดนแฟนไปมีกิ๊กมีชู้ไปโดนคนนั้นทำอย่างงู้นอย่างนี้มาก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์เนาะ อืมแล้วก็ ไม่ต้องมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าไม่อยากรู้แล้วชอบคอมเมนต์ไม่น่ารักมา ก็ถ้าคุณคอมเมนต์อะไรแบบนี้มาคุณก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้ซ้ำๆแหละเพราะคุณส่งต่อเรื่องราวแบบนี้ให้กับคนอื่นเนาะ ก็ตามนี้เลยค่ะขอให้ทุกๆคนที่รับฟังรับดึงดูดไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะและคำแนะนำที่ดีๆเท่านั้นโอเคนะคะนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ